สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ไทรทันเมกะแคปพลัสใหม่
ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทางดื่มเปปทีนทุกวัน รีโกช่วยคุณได้ผมบางขาดร่วงใช้รีโกผู้หญิงก็ใช้ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาลุยข่าวร้อนกับคุณบรรจงและดิฉันอุมาพรค่ะ
ครับเริ่มต้นกันที่ข่าวซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องร้อนๆกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ลุยข่าวร้อนก็จะไปเริ่มต้นที่กรณีการไปพบ หลุมไฟที่มีความร้อนอยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
ไปดูกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันร้อนระอุขึ้นมา
เกิดเหตุไฟไหม้ใต้ดิน
แล้วปรากฏ เป็นหลุมใต้ดินนะฮะเป็นหลุมแล้วมีความร้อนเนี่ยขนาดที่ว่าสามารถทำให้กระสอบป่านเนี่ยไหม้ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ล่าสุดก็ต้องบอกนะฮะว่า ใครที่คิดจะไปดูหรือว่าใครที่อยู่แถวนั้นต้องระวัง เพราะว่าทางผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคนะฮะคุณกิติพุทธิกานนท์ ก็ได้ไปตรวจสอบนะฮะวันนี้ทาง กรมควบคุมโรคสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 ก็นำเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปตรวจสอบบริเวณนั้นปรากฏมันมีก๊าซพิษฮะ คุณกิติเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าจากการนำเครื่องมือไปตรวจวัดก๊าซพิษในบรรยากาศ ไปเจอก๊าซพิษมากกว่า100ชนิดนะฮะ เอาเครื่องมือกว่า100ชนิดนะฮะไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามันไปเจอก๊าซพิษที่ส่งผลกระทบต่อ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยที่สำคัญอยู่นะครับคือมีทั้งก๊าซมีเทนมีแอมโมเนียอันนี้ปริมาณน้อยแต่ว่าตัวที่มีปัญหาเนี่ยเขาบอกมี2ชนิดก็คือคาร์บอนไดซัลไฟด์หรือว่า
ค่ะ
CS2 นะครับ
ค่ะ
ตรวจพบรอบหลุมไฟอยู่ที่ 23 ppm เกินค่ามาตรฐานทั่วไปที่ 20 ppm
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือว่า SO2 ค่ามาตรฐานจริงอยู่ที่ 0.12 ppm แต่ว่าไปตรวจเนี่ยมันมากกว่าค่ามาตรฐาน 55 เท่า
ค่ะ
ตัวที่น่าห่วงก็คือคาร์บอนไดซัลไฟด์ที่ตรวจพบค่ามาตรฐานเกินมา 3 ppm เนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่าเป็นอันตรายต่อผู้ที่สูดดมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าก๊าซตัวนี้เนี่ยมันหนักกว่าอากาศ
ค่ะ
คือเวลาลอยขึ้นเนี่ยมันจะลอยระดับ เรียบพื้นดินแล้วก็อยู่ในระดับที่จมูกคนยืนพอดี ถ้าเกิดว่าสูดดมเข้าไปนะฮะมันก็ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจด้วย ต่อผิวหนังด้วยระยะสั้นนี่นะฮะมีอาการระคายเคืองที่ดวงตาและผิวหนังถ้าได้รับปริมาณหลายวันจะมีอาการทางจิตมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงประสาทตาอักเสบ ระยะยาวเจ็บหน้าอกปวดกล้ามเนื้อความจำเสื่อมคล้ายกับคนที่เป็นโรคพาร์กินสันตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
แล้วอาจจะส่งผลทำให้สมองผิดปกติเส้นประสาทอักเสบ เป็นอันตรายจริงและควรที่จะอยู่ห่างจากจุดนี้เนี่ยอย่างน้อย500เมตร
ครึ่งโอ้โห ครึ่งกิโลได้
ครับ แต่ว่าจุดที่เจอนี่ก็อยู่ที่หมู่ 9 ที่ตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยนี่นะ
ค่ะ
แล้วชาวบ้านก็ไปมุงดูกันใกล้มากวันนี้
หรืออย่างคุณพี่คนนี้เนี่ยที่ไปเขี่ยให้ดูคือคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวที่ไปถ่ายภาพนี้ก็อันตรายเหมือนกันแต่ว่าเป็นการปฏิบัติงานหรือว่าเป็นการเข้าไปในพื้นที่โดยที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี
ครับ ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องสารพิษ ตอนนี้มีคำเตือนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากเหตุการณ์ไฟลุกใต้ดินนี้เกิดขึ้นอยู่ร่วม2 สัปดาห์ดังนั้นก็เตือนไม่ให้ เข้าไปดู เพราะว่าหลังจากปรากฏเป็นข่าวคนไปดูกันเยอะโดยที่ไม่ทราบว่ามีสารพิษอยู่ในบริเวณนี้แล้วทางกรมควบคุมโรคเขาเตือนเลยว่าคนที่ สตรีตั้งครรภ์
ครับ
คนที่กำลังท้องไม่ควรจะเข้าไปเลยเพราะว่าสารพิษนั้นจะเป็นอันตรายกับเด็กได้แล้วก็กำลังมีการศึกษาอยู่ในสัตว์ทดลองนะคะว่าสารคาร์บอนไดซัลไฟด์นั้น อาจจะมีผลต่อการก่อมะเร็ง
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าเย็นวันนี้เนี่ย ก็ยังมีประชาชนที่ทราบข่าวพยายามเข้าไปใกล้ๆหลุมไปดู
ค่ะ
แวะไปดูมันเป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดไง
ค่ะ
เอ๊ะจู่ๆทำไมความร้อนมันขึ้นมาจากใต้ดินถึงขนาดที่จุดไฟติด นี่ฮะ
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจก็ตรวจตอนเย็นเหมือนกัน
ครับ
17 นาฬิกาแล้วนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่แจ้งเข้ามาให้ได้ทราบว่าอย่าได้เข้าไปในบริเวณใกล้เคียงนะคะที่บอกว่าต้องอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุอย่างน้อย500 เมตรก็เพราะว่าอาจจะมีลมพัดสารพิษตัวนี้มาได้แล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ว่า หายใจเข้าไปถึงจะเป็นอันตรายซึมทางผิวหนังได้ด้วยนะคะ
ครับ500 เมตรนะฮะ
ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยพอหรือเปล่า500 เมตร ไม่เข้าไปดูดีกว่าดูภาพข่าวก็เอาเป็นว่ารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ นี่ไปยืนสักใกล้เลย
มาที่อุดรธานีค่ะก็มีปัญหาเนื่องมาจากอากาศร้อนจัดอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะวันนี้ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30ค่ะตำรวจได้รับแจ้งเหตุพลุระเบิด ที่บ้านของช่างอึ่งช่างอึ่งนี่ก็เป็นช่างที่รับพลุมาเก็บเอาไว้ที่บ้าน
ครับ
บ้านอยู่ที่ชุมชนโนนสังตำบลบ้านเลื่อมเทศบาลตำบลหนองสำโรงอำเภอเมืองอุดรธานีพอพลุระเบิดปุ๊บไฟก็ไหม้บ้านทั้งหลังซึ่งโชคดีว่าบ้านไม้ชั้นครึ่งหลังนี้นะคะอยู่ท้ายหมู่บ้าน แรงระเบิดทำให้บ้านพังเสียหายทั้งหลังหลังคาสังกะสีกระบอกพลุปลิวไปไกลถึง 50 เมตรค่ะ มีผู้บาดเจ็บก็คือช่างอึ่งนั่นเองหรือว่านายชัยยุทธศรีวิเศษอายุ 48 ปีเจ้าของบ้านบาดเจ็บถูกไฟลวกบริเวณสีข้างด้านขวานอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ริมหนองน้ำห่างจากบ้านไปประมาณ 50 เมตรคุณหมอตรวจแล้วก็พบว่ามีบาดแผลถูกไฟไหม้ราว 30% ของร่างกาย นายสุประวีมาอาสาค่ะอายุ 16 ปีน้องนั้นอยู่บ้านติดกับช่างอึ่งเลยบอกว่าเล่นเกมอยู่ในห้องได้ยินเสียงระเบิดลูกแรกเหมือนพลุ
ครับ
ก็นึกรู้เลยว่าต้องเป็นเสียงระเบิดของพลุที่บ้านลุงอึ่งแน่เพื่อนบ้าน้กันเพราะว่าทราบว่าที่นั่นเก็บพลุไว้ขายน้องสุประวีก็บอกว่าผมตัดสินใจวิ่งหนีออกหลังบ้านเลย
โอ ครับ
ลางไม่ดีแล้วนะคะก็มีเสียงระเบิดตามมาอีกคราวนี้คงจะระเบิดพร้อมกันหลายลูกดังมากแล้วพื้นดินสะเทือนด้วยจนกระทั่งหมด
อืม อืม ขณะที่ภรรยาของช่างอึ่งเนี่ยนะฮะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยที่บ้านเนี่ยช่างอึ่ง อยู่กับลูกชายอีกคนหนึ่งแต่ว่าลูกชายก็หนีรอดออกมาปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรายละเอียดที่มันระเบิดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามีตัวเองเคยทำพลุ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ รับเข้ามาขายอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้ทำแล้ว
แล้วก็รับมาก็เอามาจุดในงานต่างๆโดยจะเก็บพลุเอาไว้ในชั้นลอยนะครับเคยไปติดต่อขอใบอนุญาตแล้วแต่ว่าไม่ได้รับใบอนุญาตด้วย
อ้าว
ก็เลยทำให้
แล้วใน
ตัวของ เจ้าของบ้านเองก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับทางตำรวจบอกว่าเป็นการกระทำโดยประมาททำให้เกิดเหตุระเบิด
ค่ะ
แล้วก็ครอบครองวัตถุระเบิดไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะฮะ ส่วนสาเหตุคาดว่าอากาศร้อนครับ
ค่ะ
อุณหภูมิวันนี้เนี่ยที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย41 องศาเซลเซียส
ค่ะ
โอ้ น่าจะทำให้พลุที่เก็บไว้เนี่ย มันเกิดระเบิดขึ้นเพราะว่าอากาศร้อนนี่แหละ
ค่ะ โอ้โหดูสังกะสีปลิวไปอยู่บนยอดมะพร้าว
แรงมากแรงมาก
แรงระเบิดนะคะ มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณบรรจงคุณผู้ชมคะวันนี้มีพระ
ครับ
ภิกษุสงฆ์เดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.เมือง บอกว่าถูกลูกศิษย์วัด ขโมยบัตร ATM แล้วกดเงินสักเกลี้ยงเลย
อ้าวแล้วเขามีรหัสบัตรนะ
กินข้าวบาทเดียวกันแท้ๆหมายถึงว่าก็บิณฑบาตมาแล้วก็กินด้วยกันเผื่อกันใช่ไหมคะ
เออ เออ กดไปเกลี้ยงเลย
นี่แหละค่ะ
อ๋อ
เป็นตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะได้รับแจ้งจากพระลูกวัดรูปหนึ่งที่ไม่ประสงค์ออกนามท่านจำพรรษาอยู่วัดหอไตรปฏิการามอำเภอเมือง บอกว่าบัตร ATM ที่เก็บไว้ในย่าม
ครับ
ถูกลูกศิษย์วัดคนสนิทที่อยู่กุฏิเดียวกันขโมยไปเงินในธนาคารมีทั้งหมด 35,000 กดไปเกลี้ยงแล้ว ก็เรียกกันแค่ว่าในสิงห์ไม่รู้นามสกุลนะคะอายุ 25 ปีเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิสนิทสนมไว้วางใจกันมาโดยตลอด
ครับ
ในสิงห์นั้นเป็นคนยากจนเป็นเด็กกำพร้าไม่มีที่อยู่ด้วยความสงสารก็รับไว้เลี้ยงดูให้อาศัยในกุฏิด้วยคอยรับบาตรกินอาหารก้นบาตรมานานหลายปีแต่ก็ไม่รู้เรื่องส่วนตัวอื่นๆของนายสิงห์ สาเหตุที่มั่นใจว่านายสิงห์เป็นคนร้ายรายนี้ก็เพราะว่าเมื่อ 13 เมษายนที่ผ่านมาได้ให้นายสิงห์นำบัตร ATM ไปกดเงินแล้วบอกรหัสไปด้วย
อ๋อ
เป็นที่มา
เออเออ
นายสิงห์ก็ไปกดเงินแล้วก็นำมาคืนให้ทั้งเงินทั้งบัตรแต่ต่อมาก็พบว่าบัตร
ครับ
ATM หายไปไปตรวจสอบกับธนาคารก็พบว่ามีคนเบิกเงินไป
อืม
35,000 เหลือติดบัญชีอยู่ 80 บาท
โอ้ยังอุตส่าห์เหลือให้
มันกดไม่ได้ 80บาท
เอากดไม่ได้เออ ถ้าสมมติว่าเหลือสัก100ก็คงกดหมดอ่ะ
ค่ะ
แต่นี่มันเป็นเศษ80ไง
ค่ะ
เออ
นั่นแหละ
นี่แหละไว้ใจคนใกล้ชิด
ค่ะ
เคยให้บัตรไปกดเงินบอกรหัสเสร็จสรรพเลย
ค่ะ
คราวนี้ก็เลย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะ กล้องวงจรปิดที่ตู้ ATM นะฮะก็
ค่ะ
พบว่าคนที่ไปกด ก็เป็นคนในลักษณะรูปร่างใกล้เคียงกับที่ทางผู้เสียหายพระรูปนี้เล่าให้ฟังก็เชื่อว่าเป็นนายอึ่ง
ค่ะ ในสิงห์
นายสิงห์นี่แหละนะฮะที่ไปกดนะฮะ
ค่ะ โอ้โหก็คงตอนที่ไปกดก็คงจะได้เห็นยอดเงินคงเหลือ
ครับ
นะคะ
มีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของคนใกล้ชิดเหมือนกันครูมาพร
ค่ะ
อันนี้แบบ ลูกแท้ๆแต่ทำกับแม่ได้ลงคอ ขโมยทองที่แม่สะสมไว้เนี่ยนะเกือบล้านบาทมูลค่าเนี่ยหายเกลี้ยงเลย
ค่ะ
แล้วทางแม่เองก็เลยต้องไปแจ้งความกับทางตำรวจที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ชื่อว่าคุณจวนแสงสว่างอายุ 61 ปีแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายคือนายเชษฐดิตแสงสว่างอายุ 21 ปีเนี่ยคนนี้แหละที่เอาทองคำรูปพรรณของตัวเองเนี่ยน้ำหนักรวม 35 บาท
อือหือ
มูลค่ากว่า 900,000 บาทหายไปคือเก็บไว้ในลิ้นชักหัวเตียงฮะ
ค่ะ
ในห้องนอนของตัวเองนี่นะครับ ก็เล่าพฤติกรรมของลูกชายฟังบอกว่าเป็นคนที่ ไม่ทำอะไรอ่ะแล้วก็ติดการพนันนะฮะลาออกจากงานมานานแล้วแล้วก็วันๆนี้นะฮะเล่นการพนันทุกชนิดทั้งมวยทั้งฟุตบอล
ค่ะ
ตกกลางคืนก็ไปเที่ยวเตร่ตามผับต่างๆ
อือหือ
พอกลางวันก็นอนอยู่บ้านโอ้โหสบายมาก
ค่ะ
ปรากฏว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ยหายไปทั้งคืน
ค่ะ
ติดต่อไม่ได้ฮะ พยายามโทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับสายก็เลยสงสัยฮะขึ้นไปดูบนหัวนอน
ค่ะ
อ้าวทองหายหมดเลย
อืม
ไม่เหลือเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหน แต่ว่าก็มาแจ้งความไว้ก่อน
ทอง 35 บาทคุณบรรจง
ครับ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าเฉพาะแค่เข็มขัดทองคำเส้นเดียวก็30 บาทแล้วอะ เข็มขัดนาคสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมืออีกประมาณ5 บาท ไปเกลี้ยงเลย
ครับ
คุณแม่ต้องมาแจ้งความจับให้ตำรวจจับลูกตัวเอง
โอ้ นี่ขนาดแม่ตัวเองก็ยัง ทำกันได้ลงคอนะ
ค่ะ
คนเรา
มีข่าวแม่ลูกอีกเหมือนกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าเป็นคุณแม่กับลูกสาวที่เสียชีวิตพร้อมกันด้วยเหตุการณ์ไฟดูด
ครับ อ๋อที่สัตหีบ
ขณะซักผ้า
จังหวัดชลบุรี
แล้วก็มีข่าวมาต่อเนื่องถึงความเฮี้ยนของวิญญาณว่าเธอมาเข้าสิงร่างคุณแม่ของเธอเองแล้วก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในห้องติดกันแต่ว่าสามีภรรยาที่ถูกกล่าวหาก็ยังยืนยันว่าไม่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อน
ครับ ครับ ครับแล้วทีแรกทางญาติบอกว่าจะ ไม่เผาศพนะฮะจนกว่าคดีเนี่ยจะได้ข้อสรุป
ค่ะ
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้ก็ตัดสินใจ ประกอบพิธีฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ที่ วัดสามัคคีบรรพตหรือว่าวัดบางเสร่นอกเนี่ยนะครับก็มีพิธีฌาปนกิจศพของคุณชนิตาทรงโฉม
ค่ะ
อายุ 29 ปีและเด็กหญิง นาดาสานุสันหรือว่าน้องมิ้งอายุ 5 ขวบนะครับ
ค่ะ
ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ของญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของสองแม่ลูกให้ไปสู่สุคตินะครับ
ค่ะ
ทางด้านของเรือเอกชลัด รัตนวานอายุ 72 ปีซึ่งเป็นคุณพ่อของผู้ตายเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าหลังจากที่ลูกสาวกับหลานสาวเสียชีวิตเนี่ยก็ถือว่าครอบครัวเนี่ยสูญเสียครั้งใหญ่ ยังทำใจไม่ได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตำรวจยังไม่สามารถที่จะ คลี่คลายคดีนี้ได้อย่างชัดเจนว่าตกลงเนี่ยเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนในครอบครัวเชื่อ แล้วก็สัมผัสได้นั่นคือว่าดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ยังไม่สงบ
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่
ค่ะ
จนมาวันนี้เนี่ยฮะหลังจากที่มีการพิสูจน์หลักฐานในตัวผู้ตายและสถานที่เกิดเหตุแล้วเสร็จรอเพียงผลชันสูตรทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจทำพิธีฌาปนกิจร่างของทั้งสองคนเพื่อต้องการให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติไม่ว่าผลสรุปของคดีจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ทางตำรวจเองบอกว่าเรื่องนี้ทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ความสนใจนะครับแล้วก็ให้รื้อคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ทั้งหมด ล่าสุดมีการสั่งการให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนี้เนี่ยเรียกผู้เกี่ยวข้องผู้ต้องสงสัยและพยานทุกคนที่อยู่ในวันเกิดเหตุมาสอบปากคำโดยละเอียดใหม่ทั้งหมดนะฮะเพื่อจะเร่งสรุปคดีนำไปประกอบกับผลพิสูจน์หลักฐานที่เกิดเหตุของกองพิสูจน์หลักฐานที่
ค่ะ ค่ะ
ได้มาตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอเวลาอีกประมาณ30วันนะฮะจะสามารถทราบผลสรุปที่แน่ชัดจากสถาบันนิติเวชด้วยนะครับ
อืม นี่ค่ะ มาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.นะคะวันนี้ได้มีการเชิญคู่กรณี2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งเป็นผู้บริโภคซื้อรถกระบะป้ายแดงไป1คันใช้อยู่3เดือนซื้อไปตั้งแต่ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายปี54แล้วก็3เดือนที่ผ่านมามีปัญหามาตลอดสตาร์ทไม่ติดไฟติดติดดับดับคือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟในรถ
ครับ ทั้งที่เป็นรถป้ายแดง
ป้ายแดงป้ายจริงยังไม่ได้เลยซ่อมไป8ครั้งแล้ว
8 ครั้งแล้ว
เจ็บปวดหัวใจมาก
ครับ
นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวแทนบริษัทผู้รับผิดชอบรถคันนี้มาทำบันทึกข้อตกลงในการส่งมอบรถยนต์ทะเบียนป้ายแดงให้กับคุณ คัดรถนะคะ คัดรถ ชื่อแปลกมากชื่อแปลกมากต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าชื่อเธอสะกดว่าคอควายไม่เห็นอากาศสอเสือรอจุฬาสอเสือ
คัดรถแก่ง ครับ คุณคัดรถแก่นจันทร์อายุ
ค่ะ
44 ปีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะฮะ
ค่ะ
เธอก็บอกว่าทีแรกเนี่ยก็มีรถใช้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องการจะเปลี่ยนรถก็เลยไปหาข้อมูลตกลงก็ไปดูรถที่งานมอเตอร์โชว์
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปพบบูธรถยนต์ยี่ห้อนี้แหละนะฮะทางพนักงานขายก็บอกซื้อรถรุ่นนี้เนี่ยแถมประกันชั้นหนึ่งให้ราคา 700,000 กว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็ยังรับซื้อรถเก่าของเธอให้ราคาดีด้วยนะฮะให้ 200,000 กว่าทั้งที่ไปตีราคาที่อื่นเนี่ยให้ไม่ถึง 200,000 เธอก็เลยตัดสินใจซื้อซะเลยแต่ว่า3
ค่ะ
เดือนที่ใช้มาเนี่ยโอ้โหอย่างที่คุณมาพรบอกอะ
ค่ะ
ระบบไฟฟ้าติดติดดับดับบางทีสตาร์ทไม่ติดแผงหน้าปัดบอกความเร็วพอเปิดไฟหน้ารถก็ทำให้แผงหน้าปัดเนี่ยมันกระพริบกระพริบ
ค่ะ
บางครั้งก็วิทยุดับบ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งไปจอดรอไฟแดงอยู่ที่ถนนพระราม 9เนี่ยจู่ๆเครื่องดับ
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องให้คนแถวนั้นช่วยเข็นให้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเข้าศูนย์ซ่อมมาแล้ว8 ครั้งเนี่ยก็ยังหาสาเหตุไม่ได้
ค่ะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบนะฮะก็เหมือนเป็นสักขีพยานในการส่งมอบรถแล้วก็มีการตรวจสอบสภาพรถอย่างละเอียดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทางตัวแทนบริษัทที่ผลิตรถเนี่ยเขาไปจัดการเรื่องปัญหาต่างๆให้แล้ว
เปลี่ยนอะไรที่มีปัญหาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนรถคันใหม่นะคะซ่อมให้อย่างดีเฉย
เปลี่ยนอะไรให้แล้วก็อธิบายบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ระบบไฟฟ้า
ๆค่ะ
มันมีปัญหาเนี่ยเป็นเพราะว่า combination meter มันหลวมหลอดไฟด้านขวาของแผงหน้าปัดเนี่ยมันหลวม
ค่ะ
มันก็เลยมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบ ไม่ได้เกี่ยวกับระบบไฟของรถแต่อย่างใดนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเครื่องดับตอนที่ระหว่างขับขี่เนี่ยตรวจพบว่า เป็นเพราะเกิดจากการไปต่อเพิ่มอุปกรณ์สัญญาณป้องกันการขโมยซึ่งเป็นบริการเสริมที่ศูนย์จัดให้ พอถอดอุปกรณ์ออกก็ไม่เกิดปัญหาเดิมซ้ำอีก
ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแผงหน้าปัดให้ใหม่ทั้งหมดนะฮะ ก็ปัญหาที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การขโมยก็ให้ทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยให้คำแนะนำกับลูกค้าในเรื่องดังกล่าวแล้วด้วย
ค่ะ
ก็ตกลงก็ จบสิ้นแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเข้าเป็นครั้งที่9ครั้งที่10หรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะได้รับรถวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็รับรถกันต่อหน้าตำรวจ
ครับ
ปคบ.แล้วนะคะ แหม
ก็ไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้ออะไร
อ้าวดูกันเอง
<laughs>
มีได้เบลอแต่อย่างใด
ใช่เหรอใช่คันนี้เหรอ
ก็ป้ายแดงเห็นอยู่
อันนี้รถเก๋งนี่ ใช่ไหม
ในข่าวบอกเป็นรถกระบะนะ
เหรอ ช่างเหอะ
โอ้ย
ก็เอาเป็นว่า นี่แหละปคบช่วยได้
ค่ะ
ตำรวจปคบไม่ได้ไปจับอย่างเดียว
ค่ะ
ช่วยไกล่เกลี่ยให้ด้วย
มาที่เรื่องราวทางการเมืองบ้างค่ะคุณผู้ชมคะกลุ่มนิติราษฎร์เงียบหายไปนานทีเดียวนะคะแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงเคลื่อนไหวกันอยู่มีความ คืบหน้าในเรื่องของ การปฏิบัติตามเจตนารมณ์ที่ได้เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาถึงวันนี้ค่ะนักวิชาการของคณะนิติราษฎร์ได้ออกประกาศนิติราษฎร์ฉบับที่
ครับ
34 หัวข้อจุดยืนคณะนิติราษฎร์โดยอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์ทางหน้าเว็บไซต์ นะคะมีเนื้อหาอยู่นะคะว่า หลังจากที่นิติราษฎร์เสนอให้ลบล้างผลพวงของการรัฐประหาร 19 กันยายน 49 เสนอแนวทางยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และยกร่าง เรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็มีการจัดตั้งคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 หรือครก. 112 มีการรวบรวมรายชื่อมา 10,000 รายชื่อเพื่อเสนอร่างกฎหมายนี้กำหนดระยะเวลารณรงค์ 112 วันอาจารย์วรเจตน์ก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าจะครบกำหนดในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยมีคนสอบถามเข้าไปที่คณะนิติราษฎร์เกี่ยวกับกิจกรรมทางวิชาการและการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวความคิดที่จะดำเนินการต่อไปในโอกาสครบรอบ 80 ปีของการอภิวัตสยาม 2475 ดังนั้นก็ออกมาประกาศจุดยืนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
หนึ่งก็คือทางคณะนิติราษฎร์บอกว่ายังคงยืนยันว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะว่าอัตราโทษที่กำหนดไว้ในปัจจุบันสูงเกินสมควรกว่าเหตุ 2. นิติราษฎร์บอกว่ายังไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงนะคะต่อแนวทางการปรองดองหรือสมานฉันท์โดยวิธีการตรากฎหมายนิรโทษกรรมให้กับบุคคลทุกฝ่าย อย่างเช่นการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ให้กับผู้ที่กระทำความผิดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ช่วงเมื่อ 6 ตุลาปี 19 บอกไม่เห็นด้วยกับแนวทางอย่างนี้
ครับ
3 คือนิติราษฎร์เห็นว่าแนวทางการตรากฎหมายเพื่อขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายหลังเกิดเหตุเมื่อ 19 กันยายน 49 ต้องแยกแยะลักษณะการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็จัดวางโครงสร้างใหม่
อืม
ซึ่ง ข้อแนะนำจากทางนิติราษฎร์นะคะยกตัวอย่างเช่นต้องไม่มีการนิรโทษกรรมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงตลอดจนเหตุการณ์สลายการชุมนุม 2 ก็คือให้มีการนิรโทษกรรมทันทีกับประชาชนที่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิดฝ่าฝืนบรรดากฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่ากฎหมายว่าด้วยการรักษาความมั่นคงที่ประกาศใช้ในช่วงเวลาเหล่านั้น 3 ทางนิติราษฎร์มองว่าการกระทำทั้งหลายของบุคคลที่เข้าร่วมเดินขบวนและชุมนุมประท้วงทางการเมืองที่ เป็นความผิดมากกว่าความผิดลหุโทษหรือว่าเข้าข่ายความผิดทางอาญาแล้วมีข้อสงสัยว่ามีมูลเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นหลังการชุมนุมแล้วนะคะก็ขอให้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งซึ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในหมวดที่ว่าด้วยการขจัดความขัดแย้งค่ะ 4 ก็คือในกรณีที่คณะกรรมการขจัดความขัดแย้งวินิจฉัยว่าการกระทำใดไม่อยู่ในบังคับของบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ตลอดจนการกระทำที่มีข้อสงสัยว่ามีมูลเหตุเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองหลัง 19 กันยาเป็นต้นมาให้ดำเนินการกับบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามกระบวนการยุติธรรมแต่ถ้าคณะกรรมการขัดแย้งวินิจฉัยว่าไม่เกี่ยวไม่มีมูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องทางการเมืองก็ถือว่าไม่ขัดกับพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิกให้บุคคลที่ถูกกล่าวหานั้นพ้นจากความผิดไป โดยคร่าวๆที่ นิติราษฎร์ได้ประกาศจุดยืนอีกครั้งนะคะในประกาศฉบับที่34
ครับ ส่วนเรื่องของการ ลบล้างผลพวงการทำรัฐประหารนั้นนะครับ ก็มีการเสนอให้มีการบัญญัติเป็นหมวดเพิ่มขึ้นมาอีกหมวดหนึ่งเลย
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญฉบับที่จะได้จัดทำขึ้นมาใหม่ตามที่ได้เคยแถลงต่อสาธารณะไปแล้วนะครับ ก็ให้เพิ่มมาอีกหมวดหนึ่งเป็นหมวดที่
ค่ะ
ไว้สำหรับขจัดความขัดแย้ง
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ข้อคิดเห็นจากทางนิติราษฎร์ส่วนความเคลื่อนไหวทางด้านวิชาการที่ว่าจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ มาที่เรื่องของประเด็นร้อนที่แทรกซ้อนเข้ามาในการประชุมสภานะครับก็คือกรณีภาพที่ปรากฏสมาชิกสภากดบัตรแทนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้คนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้นะครับคุณรสนาโตสิตระกูลสวกรุงเทพก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่าปัญหานี้จริงๆมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเกิดขึ้นบ่อยช่วงค่ำๆตอนที่สสเหลือกันอยู่ในห้องประชุมน้อย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีหลักฐานยืนยันนะฮะ ตัวเองก็ได้มีการ บันทึกในการประชุมสภาช่วงค่ำวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าไม่ปรากฏเป็นข่าว
ค่ะ
ส่วนกรณีที่สสศรีสะเกษของพรรคเพื่อไทยคุณวิวัฒน์ชัย โหตระไวยสยะออกมาชี้แจงว่า เป็นคนในภาพจริงนะแต่ว่าไม่ได้กดบัตรแทนเพื่อนสสแล้วก็เรียกร้องให้ตัวเองนั้นขอโทษที่พูดพาดพิง คุณรสนาบอกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดในสภาวันนั้นเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเป็นใครมาจากพรรคการเมืองไหน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแม้ว่ามุมที่ถ่ายจะเป็นมุมที่สสบางพรรคชอบนั่งก็ตาม ดังนั้นก็อยากให้ประธานสภาเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดประธานสภาไม่ตั้งกรรมการสอบตัวเองก็จะไปรวบรวมข้อมูลยื่นต่อปปช.เอง
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการกระทำผิดตามตำแหน่งหน้าที่เป็นความผิดทางอาญาอาจทำให้ถูกถอดถอนได้
ค่ะ
ซึ่งการกดบัตรแทนกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสวก็ไม่ควรทำทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
คุณรสนาบอกนะครับว่า มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าถ้าเกิด กระบวนการพิจารณารัฐธรรมนูญเนี่ยพอโหวตแล้วกดแทนกันโหวตแทนกันแบบนี้เนี่ยมันไม่ชอบเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำให้ รัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายตามไปด้วยหรือเปล่านั้นคุณรสนาบอกอันนี้ตัวเองก็ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้นะครับต้องให้นักกฎหมายหรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยแต่ถ้ามองตามสามัญสำนึกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกระบวนการพิจารณามันผิดขั้นตอนเป้าหมายมันก็ต้องผิดด้วย
ค่ะ
นะฮะ แล้วคุณรสนาใช้คำพูดว่าไม่ว่าอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการก่ออาชญากรรมในรัฐสภาอย่างร้ายแรง เพื่อจงใจ ประหารรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
เช่นเดียวกับสวสรรหาคุณวันชัยสอนสิรินะคะที่บอกว่าเรื่องนี้ประธานรัฐสภาต้องตั้งกรรมการพิสูจน์ความจริงก่อนเพราะว่าตามหลักการกฎหมายแล้วในการใช้สิทธิ์ลงคะแนนสมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์ลงคะแนนได้เพียงคนละ1สิทธิ์เท่านั้นเมื่อผู้ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์ที่ไม่ใช่ของตัวเอง จึงเท่ากับการเกิดการใช้สิทธิ์ที่ไม่ชอบ
ครับ
เปรียบได้กับการแสดงความเท็จหากเป็นการพิจารณาในประเด็นทั่วไปกรณีเข้าข่ายเป็นคดีอาญาก็คือเป็นการเข้าข่ายกระบวนการได้มาโดยมิชอบส่งผลให้ผลลัพธ์ในกระบวนการดังกล่าวนั้นไม่มีผลบังคับใดๆตามกฎหมาย
ครับ
หรือถ้ามองตรงๆเลยในประเด็นการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศก็ไม่ต่างกันเพราะเมื่อกระบวนการใช้สิทธิ์มีปัญหาผลลัพธ์ก็ย่อมถูกตั้งคำถามและเป็นสิทธิ์ที่ผู้ร้องจะสามารถคัดค้านได้
ครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือคลิปที่คุณชูวิทย์เนี่ยเอามาแฉ ว่ามี
ค่ะ
สมาชิกสภา2คนเนี่ยกดบัตรแทนกันคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่บอก
ค่ะ
ถ่ายจากกล้องกระดุม
ค่ะ
นี่วันนี้ผมไปคุยกับคุณชูวิทย์มาด้วยนะฮะ แล้วมีการพูดถึงว่าผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปที่คุณชูวิทย์เอามาพูดถึงเอามาแฉเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นคุณเรวดีรัศมิทัศน์สสสมุทรปราการพรรคภูมิใจไทยหรือไม่คือเป็นข้อสงสัยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าทางคุณเรวดีเอง ก็ บอกนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยตัวเองไม่พูดจะขอไปให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยต่อคณะกรรมการตรวจสอบที่ทางประธานสภาตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรในตอนนี้ส่วนตัวมองว่าไม่ดีนัก อย่างไรก็ตามก็อยากให้รอฟังผลการตัดสินของคณะกรรมการชุดดังกล่าวจะดีกว่า
ค่ะ
คนที่ปรากฏ ภาพในคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่ยื่นมือมา
ก็เห็นหน้าชัดเจนอยู่พอสมควรแต่ว่าคุณชูวิทย์
ช่วงข้างๆหลังๆเนี่ย
ก็เองก็บอกว่า
ครับ
ไม่ได้มีคลิปเดียว
คุณชูวิทย์บอกว่าผมถ่ายไว้เยอะ
ค่ะ
เห็นบอกถ่ายไว้ทั้งหมดเนี่ย6ชุด นะฮะแล้วจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้
ค่ะ
โหวตในวาระ3เสร็จสิ้นแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปยื่น ต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้ตีความไปเลยว่า ไอ้ที่โหวตกันมาเนี่ยมันเป็นโมฆะหรือเปล่า
โอ้โห แล้วคุณชูวิทย์จะให้ประชุมกันไปก่อน
ให้ไปก่อนประชุมกันไปก่อน
ยาวเลยทีเดียว หลังวาระ3ก็นู่นแล้วค่ะโหเผลอๆกลางเดือนพฤษภา
ครับโอ้แล้ววันนี้ไปหาคุณชูวิทย์นะ เอาอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น spy camera มาโชว์ให้ผมดูนี่
ค่ะ
อันนี้กล้องกระดุม
กล้องกระดุมกับ
ครับ
กล้องปากกานี่ฉันยังพอว่าแต่กล้องแว่นนี่ชัดไปหน่อย
อันนี้แว่นตาฮะคุณชูวิทย์บอกว่าเวลาผมใช้นะผมจะใส่ เสร็จปั๊บทำเป็นแกล้งหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งทำแกล้งอ่านแต่จริงๆแล้วเนี่ย ค่อยๆส่ายหน้าไปมาคุณชูวิทย์บอกส่ายเร็วๆไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวไปเปิดดูแล้วมึนหัว
ค่ะ อ๋อ
ต้องค่อยๆแพนค่อยๆแพนซ้ายค่อยๆแพนขวา
มีเทคนิคการใช้
มีเทคนิค แล้วบอก ผมไม่ได้ใช้ตลอด เวลาเห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลผิดปกติก็หยิบแว่นมาใส่แล้วก็กดปุ่ม
ค่ะ
record
ค่ะ
โอ้นี่แฉหมดเปลือกเลยนะ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครวันไหนเห็นคุณชูวิทย์ใส่แว่นนี่คงจะเกรงอ่ะ
ผวาค่ะ
ไม่กล้าทำอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะได้เวลาลุยข่าวเศรษฐกิจกับคุณเทพกิจกันค่ะ
ครับ